พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ สิบหก อังคุตตรนิกายทสกะเอกทสกนิบาต สักกสูตร สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณนิโครธาราม ใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ สักกชนบท ครั้งนั้นแลอุบาสกชาวสักกชนบทเป็นอันมาก ได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในวันอุโบสถ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอุบาสกชาวสักกชนบทว่า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกชนบททั้งหลาย ท่านทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปดแลหรือ อุบาสกชาวสักกชนบทเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บางคราวข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปด บางคราวไม่ได้รักษา พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว เพราะท่านทั้งหลายไม่ได้ดีเสียแล้ว ที่ท่านทั้งหลายเมื่อมีเมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศก มีภัยเพราะความตายอยู่อย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุบาสอุโบสถอันประกอบด้วยองค์แปด บางคราวก็ไม่ได้รักษา ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กึ่งกหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กหาปณะหนึ่งให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษผู้ฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์สองกหาปณะสามกหาปณะสี่กหาปณะห้ากหาปณะหกกหาปณะเจ็ดกหาปณะแปดกหาปณะเก้ากหาปณะสิบกหาปณะยี่สิบกหาปณะสามสิบกหาปณะ สี่สิบกหาปณะห้าสิบกหาปณะร้อยกหาปณะ ให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษผู้ฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น สมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อยังทรัพย์ร้อยกหาปณะพันกหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวัน เก็บทรัพย์ที่ตนได้แล้วได้แล้วไว้ เป็นผู้มีชีวิตร้อยปี จะพึงประสบกองโภคสมบัติเป็นอันมากบ้างหรือหนอ พึงเป็นอย่างนั้นได้พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะพึงเสวยความสุขโดยส่วนเดียวอยู่หนึ่งคืนหนึ่งวันหรือกึ่งวัน อันมีโภคสมบัติเป็นเหตุ มีโภคสมบัติเป็นแดนเกิด มีโภคสมบัติเป็นที่ตั้งบ้างหรือหนอ มิได้เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเป็นเหตุอะไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เป็นของว่างเปล่า เป็นของหลอกลวง เป็นของมีความฉิบหายไปเป็นธรรมดา ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ส่วนสาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ประพฤติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอดสิบปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มี หมื่นปีก็มี แสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล พึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายสิบปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอดเก้าปีแปดปีเจ็ดปีหกปีห้าปีสี่ปีสามปีสองปีหนึ่งปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล พึงเป็นสกทาคามีก็มี พึงเป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายหนึ่งปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอดสิบเดือน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแลพึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย สิบเดือนจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอดเก้าเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนหกเดือนห้าเดือนสี่เดือนสามเดือนสองเดือนหนึ่งเดือน กึ่งเดือน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล พึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย กึ่งเดือนจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอดสิบคืนสิบวัน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล พึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายสิบเดือนสิบวันจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอน ตลอดเก้าคืนเก้าวันแปดคืนแปดวันเจ็ดคืนเจ็ดวันหกคืนหกวัน ห้าคืนห้าวันสี่คืนสี่วันสามคืนสามวันสองคืนสองวันหนึ่งคืนหนึ่งวัน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอดร้อยปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแล พึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้ดีแล้ว ที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัย เพราะความโศก มีภัยเพราะความตายอย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุบาสกอันมีองค์แปด บางครั้งก็ไม่รักษา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เหล่านี้จักรักษาอุบาอุโบสถ อันประกอบด้วยองค์แปดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จบสูตรที่หก อรรถกถาอังคุตตรนิกายทสกนิบาต ปฐมปัณณาสก์อโกสวรรคที่ห้า หก สักกสูตร อรรถกถาสักกสูตรที่หก สักกสูตรที่หกเป็นทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าโสกะสัพพเย แปลว่ามีภัยเพราะความโศก ปาฐาว่าโสกะพเยดังนี้บ้าง ในบทที่สองก็ในนี้เหมือนกัน บทว่าเยนะกัมมัฏฐาเนนะความว่าบรรดาการงานทั้งหลายมีการไถการค้าขายเป็นต้น การงานอย่างใดอย่างหนึ่ง บทว่าอนาปัชชะอกุศลังความว่าไม่ถึงอกุศลไรๆ บทว่านิพพิสายังได้แก่พึงให้เกิดขึ้น ไม่พึงให้เสียไป บทว่าทุกโขแปลว่าผู้ฉลาด ทักโขแปลว่าผู้ฉลาด บทว่าอุตฐานะสัมปันโนได้แก่ผู้ประกอบด้วยความขยันหมั่นเพียร บทว่าอลังวจนายะแปลว่าควรที่จะกล่าว บทว่าเอกันตะ สุขปฏิสังเวทีวิหารยะความว่า รับรู้เสวยสุขทางกายและทางใจส่วนเดียวด้วยญาณอยู่ บทว่าอนิจจาได้แก่มีแล้วก็ไม่มี บทว่าตุจฉาได้แก่เว้นจากความชื่นใจ บทว่ามุสาได้แก่กามแม้จะลวงประหนึ่งว่าเที่ยง งามและสุขก็ไม่เป็นอย่างนั้น เหตุนั้นจึงถือว่าโมสธรรมาได้แก่มีอันเสียไปเป็นสภาวะ เพราะฉะนั้นจึงทรงชี้ว่าอาศัยกรรมเหล่านั้นจึงเกิดทุกข์ บทว่าโวในคำว่าอิทะโขปนโว นี้เป็นเพียงนิบาต บทว่าอาปันนกังวาโสตาปันโน ความว่า หรือว่าเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดโดยส่วนเดียว แม้ผู้นั้นทำฌานให้เกิดแล้วก็ไปพรหมโลก หรือเสวยสุขส่วนเดียวในกามพจรสวรรค์หกชั้นอยู่ ในพระสูตรนี้พระศาสดาตรัสคุณของอุโบสถประกอบด้วยองค์แปด จบอรรถกถาสักกสูตรที่หก